ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้หลายท่านเห็นตัวเลขของสถานการณ์การติดเชื้อของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ น่าจะสอบถามกันว่า ณ วันนี้ถ้าตัวเลขถึงหลักหมื่นแล้วสถานการณ์หรือว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร วันนี้ค่ะทางท่านโฆษกจะมาประเมินเรื่องของสถานการณ์นะคะ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจถึงภาพรวมของแนวโน้มทิศทางการระบาดไปด้วยกันและที่สำคัญ มาตรการที่ออกมาตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบแปด ออกมาแล้วมีทิศทางการปฏิบัติอย่างไร
ความสุขณตอนนี้เหรอคะได้ช่วยเหลือพี่น้องคนตาบอดด้วยกันเนี่ยค่ะได้ลงพื้นที่ได้ไปเห็นความเป็นอยู่ว่าเขาลำบากยังไงได้แนะนำหลายๆอย่างเพื่อให้เขาใช้ชีวิตอยู่ได้นะช่วงนี้อย่างน้อยๆมันไม่มากจะเป็นถุงยังชีพเป็นเงินหรือเป็นอะไรก็ตามอะค่ะ ถุงยังชีพที่มีอยู่ในนี้ก็มีสบู่เหลวอาบน้ำค่ะมีครีมทาหน้ามีมาม่าปลากระป๋องข้าวสาร แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็หน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือของพื้นฐานที่ต้องใช้ในช่วงโควิดช่วงนี้นะคะของทั้งหมดนี้เป็นผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะที่บริจาคมาให้กับทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยแล้วเราก็ เอามาส่งต่อให้กับพี่น้องสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ ตอนนี้คือเคอร์ฟิวอะค่ะอยู่ในพื้นที่สีแดงที่เราได้ให้อะก็คือให้ไปแล้วส่วนหนึ่งคือท้องถิ่นละคนคนตาบอดอะมีมากกว่านั้นนะคะเราก็ต้องลงพื้นที่ สำรวจเองด้วยเพราะบางคนก็เปิดร้านนวดอาจจะยังไม่มีหน่วยงานช่วยเหลือหรืออาจจะยังเข้าไม่ถึงนะตรงนี้เรารู้ตรงจุดไหนเราก็เข้าไปช่วยเหลือค่ะเราก็เป็นคนตาบอดเหมือนกันเนาะแล้วก็ลำบากในช่วงวิกฤตโควิด คือก็อยากให้ทุกคนก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้อะค่ะ เหมือนกับ ที่ ตัวเราสู้ทางสมาคมสู้แล้วเราก็อยากให้พี่น้องตาบอดทุกคนสู้อะค่ะคือสู้ไปด้วยกัน คนตาบอดทั่วประเทศเลยนะคะถ้าอยากจะขอความช่วยเหลือจากทางสมาคมประชาคมคนตาบอดนะคะสามารถติดต่อมาได้โทรมาได้ที่ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หกทางเราก็จะพยายามจะไปให้ทุกพื้นที่จะไปให้ครบทั่วประเทศเท่ากับที่เราจะทำได้และจนกว่าของเราจะหมดจากที่ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านน่ะมอบมาให้เราอะค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะที่บริจาคของมาให้กับทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยทางเรารู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนยังเล็งเห็นกลุ่มพวกเราที่เป็นคนตาบอดกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเพื่อให้สู้ และได้ยืนต่อไปในสังคมช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะ